อืม
ไม่รู้เดี๋ยวขออะไรแฮมกับชีส
อื
ได้จ้ะ
ม
ผม
เนี่ยส่วน
ผม ผมผมแซงพี่นาไปแล้ว
เห็นไส้กรอกนี้แล้วนึกถึงเซเว่นเลย
ให้คนยืนเมื่อยไปก่อน หลายคนแล้ว
บอกว่าอร่อย
มันฟรีอยู่แล้วค่ะพี่
ก็เลยจะบอก
กินเยอะๆจะได้กิน
ขอแฮมกับชีส
กินเยอะๆจะได้พูดจะได้ไม่ต้องแพมเยอะ
ยัดปากเดี๋ยวก็เจ็บ
พอแล้วเดี๋ยวว่ากินอย่างอื่นบ้าง
แฮมกับ
กูกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวกูโดนด้วยเดี๋ยวกูโดนด้วย
บ้านหนูอยู่ใกล้ๆกันอะ
เดี๋ยวกูโดนด้วย ไอ้ติ๊กโดนแล้วเดี๋ยวกูโดนด้วย
ยังไงหนูก็เอาคนข้างไปส่ง ทีเดียว
มาไปไหน
ยังยังค่ะยังไม่ได้พอเลย
ออกกันไปหมดแล้วอ่ะ
มัสตาร์ดไม่ใช่ลูกตาล
มาตาดอะไร
เปรี้ยวๆเหรอ
พอดีมันมีคนโต๊ะสองมัดผมจะหาถุงไว้กินตอนหิวนะเนี่ย
เออว่ะ โอ้โหเปรี้ยว เปรี้ยวจิ๊บ
เพราะว่า